ค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการ หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ 12ใจคิดอะไรให้ส่วนรวม หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ 12ใจคิดอะไรให้ส่วนรวม ค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการ หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายกันดีไหมเอ่ย สบายดีครับคุณครู โอ้โห ตอบเสียงสดใสดีมากเลยค่ะ เด็กชายกล้า แสดงว่าพร้อมที่จะเรียนแล้วใช่ไหมเอ่ย ผมพร้อมมากเลยล่ะครับคุณครู แล้วคนอื่นๆ พร้อมหรือยังคะ พร้อมครับคุณครู
พร้อมค่ะคุณครู
งั้นเรามาเริ่มต้นเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับค่านิยมไทย 12 ประการ ค่านิยมไทย 12 ประการคืออะไรคะคุณครู คือการสร้างค่านิยมหลักของคนไทยตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เพื่อสร้างสรรค์ประเทศไทยให้เข้มแข็ง โดยจะต้องเริ่มสร้างจากผู้คนในชาติ ให้มีค่านิยมไทย 12 ประการไงล่ะคะ
ค่านิยมไทย 12 ประการ แสดงว่าต้องมีทั้งหมด 12 ข้อใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ เด็กชายจอมเก่งมากๆเลย ทีนี้นักเรียนอยากรู้ไหมเอ่ย ว่าทั้ง 12 ข้อเป็นอย่างไร และมีความหมายอย่างไรบ้าง อยากรู้มากๆเลยค่ะคุณครู ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มจากข้อแรกกันก่อนเลยนะคะ ค่านิยมข้อที่ 1 คือ รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เอ๊ะ รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ใช่จ้ะ 1 รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สงสัยไหมเอ่ยว่าทำไมชาวไทยถึงต้องรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรามาดูความหมายกันเลยดีกว่าค่ะ ชาติหมายถึงกลุ่มคนที่มีเชื้อชาติ วัฒนธรรม หรือภาษาใกล้เคียงกัน หรือเหมือนกัน มีจุดร่วมในการเป็นชาติร่วมกัน เช่น มีประวัติศาสตร์ร่วมกัน กษัตริย์ที่เก่งกล้า วัฒนธรรมที่สืบต่อกันมา หรือเป้าหมายที่ดีสำหรับการรวมเป็นชาติเดียวกัน สิ่งเหล่านี้จึงทำให้ทุกคนในชาติเดียวกันมีความรักความสามัคคีกันในชาติ
เหมือนอย่างประวัติศาสตร์ชาติไทยของเราที่มีวัฒนธรรมอันดีงาม มีกษัตริย์ที่ทรงเข้มแข็ง คอยปกครองบ้านเมืองอย่างเป็นธรรม ทำให้เราชาวไทยเป็นเอกราชอยู่อย่างทุกวันนี้
โอ้ว้าว ถูกต้องแล้วค่ะ เราชาวไทยมีความสามัคคีกลมเกลียว มีความเอื้อเฟื้อช่วยเหลือเกื้อกูลกัน รู้จักการเสียสละ ถึงได้มีชาติไทยอย่างทุกวันนี้ไงคะ นั่นหมายถึงชาวไทยทุกๆคนมีความรักชาติ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนหรือคะคุณครู ใช่ค่ะ บรรพบุรุษไทยของเราสมัยก่อน ร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรค รักษาแผ่นดินของเราไว้ให้ธำรงอยู่สืบเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ โดยการเสียสละเลือดเนื้อของตน เพื่อปกป้องแผ่นดินเกิดและผู้คนในชาติ
โอ้โห แผ่นดินที่เราอยู่ช่างทรงคุณค่าจริงๆครับ เมื่อผมโตขึ้นผมจะรักษาแผ่นดินเกิดที่เป็นบ้านของเราต่อจากบรรพบุรุษที่กล้าหาญของเราครับ
เป็นความคิดที่ดีมากค่ะเด็กชายจอม ต่อมาเรามาดูความหมายของศาสนากันค่ะ ประเทศไทยของเรามีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติมาช้านาน ศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชน เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนนับถือดำเนินชีวิตตามหลักที่ถูกต้องอันดีงาม ตามคำสอน อย่างไรก็ตามประเทศไทยไม่ได้ปิดกั้นให้ประชาชนนับถือเพียงศาสนาพุทธศาสนาเดียว ประชาชนสามารถนับถือศาสนาอื่นๆได้ เพราะทุกๆศาสนาล้วนสอนให้เป็นคนดี และดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง ศาสนาอื่นนอกจากศาสนาพุทธก็คือศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามใช่ไหมคะคุณครู ใช่ค่ะ นอกจากนี้ยังมีศาสนาอื่นๆอีก แต่ทุกๆศาสนาก็ล้วนสอนให้เราเป็นคนดีค่ะ ว้าว ดีจังเลยค่ะคุณครู เอาละค่ะ เรามาดูความหมายของคำว่าพระมหากษัตริย์กันเลยค่ะ พระมหากษัตริย์หรือในหลวงของเรานั้นทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนชาวไทย พระองค์ทรงงานอย่างหนักเพื่อให้ประชาชนชาวไทยอยู่เย็นเป็นสุข พระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อยมาตลอดหลายสิบปี คำสอนมากมายของในหลวงล้วนเป็นเครื่องนำทางของประชาชน คงไม่มีใครต้องมาบอกหรือสอนว่าให้รักในหลวง ชาวไทยทุกคนล้วนรักในหลวงจากใจจริง คุณครูครับ พ่อเคยสอนกล้าเสมอว่า หากรู้สึกเหนื่อยและท้อเมื่อใด ให้กล้าดูในหลวงเป็นแบบอย่าง เพราะพระองค์ทรงเหนื่อยกว่าเราหลายร้อยเท่า ใช่แล้วค่ะ นายหลวงทรงเป็นพ่อของแผ่นดิน ทรงดูแลประชาชนในทุกพื้นที่ แม้เหน็ดเหนื่อยเพียงใด หากพระองค์ทรงรู้ว่าประชาชนกำลังลำบาก พระองค์จะทรงเสด็จไปทุกๆพื้นที่ เพื่อช่วยบรรเทาทุกข์ให้เราคนไทยทุกคนมีความสุข อย่างนี้ไงคะ ชาวไทยถึงรักในหลวง เพราะพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างที่ดี เอาละค่ะ ได้เวลาเลิกเรียนแล้ววันพรุ่งนี้เราค่อยมาทำความรู้จักความหมายของค่านิยมข้อที่2กันต่อนะคะ แต่ก่อนจะกลับบ้านกัน ครูขอฝากการบ้าน ให้นักเรียนไปเขียนเรียงความในหัวข้อ ความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ส่งครูวันพรุ่งนี้นะคะนักเรียน ค่ะคุณครู
ครับคุณครู
ค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการ หนึ่งรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียน เพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรม ประจำชาติ 6ไม่ขาดศีลธรรมศาสนา 7เรียนรู้อธิปไตยของประชา 8รักษาวินัยกฎหมายไทย 9ปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ 12ใจคิดอะไรให้ส่วนรวม หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรม ประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ 12ใจคิดอะไรให้ส่วนรวม
เอ๊ะเราจะเขียนเรียงความส่งคุณครูแจนยังไงดีนะ พ่อครับวันนี้พ่อเล่นฟุตบอลกับผมนะครับ
วันนี้ยังไม่ได้หรอกลูก พ่อต้องไปทำงาน
ทำไมพ่อต้องไปทำงานแบบนี้ด้วยครับพ่อจะกลับมาทีก็ตั้งอาทิตย์สองอาทิตย์จอไม่มีเพื่อนเล่นฟุตบอลเลยครับ
จอมลูกเอ้ย งานของพ่อถือเป็นเกียรติยิ่งใหญ่นัก มันเป็นการเสียสละความสุขส่วนตน เพื่อผู้คนส่วนใหญ่ภายในชาติให้มีความอยู่เย็นเป็นสุข สักวันจอมจะเข้าใจนะลูก
จอไม่เข้าใจเลยครับพ่อ ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วครับพ่อ พ่อของผมเป็นทหาร พ่อเคยบอกว่าทหารถือเป็นอาชีพที่มีเกียรติ ทหารคอยปกป้องผู้คนในชาติให้มีความอยู่เย็นเป็นสุข เป็นคนของประชาชน พ่อของผมเคยบอกกับผม ชีวิตชีวิตหนึ่งเมื่อเราเกิดมาแล้ว เราต้องทำตัวเองให้มีคุณค่า ถึงแม้ว่าคุณค่าของเราจะไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากนัก แต่ขอให้เราจงภูมิใจในตนเอง ภูมิใจในผืนแผ่นดินที่เราอาศัยอยู่ และเห็นคุณค่าของแผ่นดินที่บรรพบุรุษยอมเสียสละชีพ เพื่อปกป้องให้ชาติไทยดำรงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้
ชีวิตหนึ่งเมื่อเราเกิดมาแล้ว เราต้องทำตัวเองให้มีคุณค่า ถึงแม้ว่าคุณค่าของเราจะไม่ยิ่งใหญ่อะไรมากนัก แต่ขอให้เราจงภูมิใจในตัวเอง
คุณยายคะทำอะไรอยู่หรือคะ ยายกำลังเตรียมของไปทำบุญอยู่นะลูก งั้นเดี๋ยวแก้วขอตัวไปทำการบ้านก่อนนะคะ ทำการบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวแก้วมาช่วยคุณยายนะคะ ตามสบายเลย ความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ คุณยายสอนแก้วเสมอว่า เมื่อเราเกิดเป็นคนไทย เกิดบนแผ่นดินไทย ควรมีความรักและภูมิใจในบ้านเกิดของเรา อนุรักษ์วัฒนธรรมที่ดีงามของชาติบ้านเมือง ไม่ทำให้ชาติบ้านเมืองเสื่อมเสีย คุณยายยังสอนแก้วอีกว่า ให้แก้วมีความรักและศรัทธาในศาสนาที่เรานับถือ รู้จักการแบ่งปัน การให้และการเสียสละ เพียงเท่านี้ชีวิตเราก็จะพบกับความสุขที่แท้จริง
ค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการ หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ 12ใจคิดอะไรให้ส่วนรวม หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ 12ใจคิดอะไรให้ส่วนรวม
สวัสดีครับคุณพ่อ
อ้าวกล้ากลับมาแล้วเหรอลูกมีการบ้านไหมรีบไปทำซะนะแล้วมาช่วยพ่อปลูกผักกัน
ครับพ่อ คุณพ่อของผมสอนผมเสมอว่าหากรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวังให้ดูในหลวงเป็นแบบอย่างเพราะท่านทรงเหน็ดเหนื่อยกว่าเราหลายเท่านัก คุณพ่อของผมมักสอนให้ผมอยู่อย่างพอเพียงรู้จักกินรู้จักใช้เหมือนอย่างที่ในหลวงท่านทรงสอนให้เรารู้จักพอเพียงพอประมาณและมีเหตุผลในการที่จะตัดสินใจทำอะไรเราควรตระหนักและคิดให้รอบคอบเพียงเท่านี้ชีวิตของเราก็จะเป็นสุขสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างเช้านี้อากาศสดใสมากเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้คุณครูให้นักเรียนทุกคนเอาการบ้านมาส่งที่โต๊ะนะคะ ค่ะคุณครู
ครับคุณครู
เพื่อนๆคะเกิดเป็นคนไทยอยู่บนผืนแผ่นดินไทยเราต้องรักและสามัคคีกันนะคะ
ค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการ หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หก ไม่ขาดศีลธรรมศาสนา 7เรียนรู้อธิปไตยของประชา 8รักษาวินัยกฎหมายไทย 9ปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ 12ใจคิดอะไรให้ส่วนรวม หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ 12ใจคิดอะไรให้ส่วนรวม